เข้าใหม่อีก 4 คันครับ Altis หน่วยงานประวัติศูนย์ น่าใช้ทุกคัน ราคาดีด้วยนะครับ ใครหา Altis หน่วยงานประวัติศูนย์อยู่ 4 คันนี้มีดีแน่นอนนะครับ ความเหมือนที่แตกต่างดูคลิปนี้ให้จบ ห้ามพลาดเลยครับ สวัสดีครับ พบกับผมวิน Altis Grade A ที่คุณมั่นใจ กลับมาวันนี้นะครับ มาพบกับความคุ้มค่าราคาประหยัดอีกเช่นเคยครับ แต่ไม่ธรรมดาครับวันนี้เรามาพามาพบกับรถเข้าใหม่นะครับ4คันจอดเรียงกันอยู่ตรงนี้นะครับ น่าใช้มากๆ ใครกำลังมองหารถ Corolla Altis อยู่นะครับนี่ฮะที่รถเก๋งซีดานนะครับขนาดกลางอันดับหนึ่งนะครับขวัญใจคนไทยนี่แหละครับจอดอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ4คันใครหาอยู่นะครับทั้ง 4 คันนี้เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์เช็คระยะเป๊ะๆเลยนะครับรถสวยเดิมราคาประหยัดแน่นอนนะครับดูคลิปนี้ให้จบเลย แน่นอนครับวิน Altis นะครับขายแต่รถสวยขายแต่รถเกรด A เท่านั้นใครอยากได้นะครับ โทรมาเลยครับ 064-696-6335 เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยนะครับ ต่างจังหวัดนะครับ ไม่สะดวกเข้ามาดูรถไม่มีปัญหานะครับ ดูคลิปนี้จบมั่นใจตัดสินใจได้เลยนะครับ เรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านด้วยนะฮะสะดวกสบายมั่นใจได้ต้องออกรถกับวิน Altis เท่านั้นนะครับ ไปกันเลยครับนะครับคันแรกนะครับ คันนี้ได้เป็น Corolla Altis นะครับ 1.6G นะครับ 1.6G คันนี้ได้ปี 19 แล้วเนี่ยฮะโฉมหน้าปี 19 นะครับมีดีแน่นอนนะครับโฉมปี 19 ข้อดีนะครับ จุดแตกต่างก็คือว่าจะได้เป็นกระจกนะครับแบบพิเศษ acoustic glass นะครับกระจกนิรภัย 2 ชั้น เดินทางนะครับลดเสียงรบกวนจากภายนอกด้วย และเวลากดรีโมทปิดนะครับ กระจกข้างก็จะพับนะครับพับโดยอัตโนมัติเลย นี่เลยฮะสวยๆ เท่ๆ แบบนี้นะครับนี่ฮะหน้าตาสวยๆ ลงตัวแบบนี้นะครับโฉมปี 19นี่แหละครับ minor change นะฮะสวยมากก่อนที่จะเป็น all new นะครับโฉมนี้ถือว่าเครื่องยนต์ทนทานประหยัดน้ำมันด้วยนะครับคันนี้ราคารถใหม่ป้ายแดง 860,000 แน่นอนครับ วันนี้จัดไปเลยครับ คันนี้นะครับ 439,000 บาทเท่านั้นเนี่ยครับ 439,000 บาทนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผ่อนประมาณ 7,500 นี่แหละครับเอาคันนี้ไปใช้กันนะครับที่สุดของความคุ้มค่าเลย ราคาประหยัดแน่นอนนะครับเนี่ยฮะคันนี้ได้ปี 19 นะครับเลขไมล์140,000เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งก็ประมาณ 70 โลประมาณ 70 โลนะครับคันนี้เอาไปใช้กันสวยคุ้มค่าแน่นอนนะครับอุปกรณ์ส่วนควบครบครันนะครับอุปกรณ์ส่วนควบครบครันเราไปกันอย่างเร็วๆนะครับเราดูทั้ง 4 คันเลยเนี่ยฮะได้ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับได้เป็นดิสเบรก4ล้อพร้อม ABS มาให้นะครับแม็กสไตล์สปอร์ตนะครับหน้าเงาซอกเทายางปี 22 สวยๆนะครับมือเปิดนะครับได้เป็นแบบ Smart Entry แน่นอนครับเนี่ยฮะรถทุกคันนะครับคุมโทนด้านในเป็นโทนสีเบจนะครับคุมโทนสีเบจสวยๆเบาะตึงๆ ไม่ยุบไม่ขาดนะครับเนี่ยฮะ สวยลงตัวมากๆนะครับ คันนี้ก็ได้เป็นพวงมาลัยใหม่ๆกริบๆเลย เนี่ยฮะได้เป็นแบบ multifunction ปรับได้ 4 ทิศทางนะครับ เครื่องเล่น DVD เกียร์ Super CVT 7 Speed ทุกคันเหมือนกันหมดนะครับ ที่สำคัญครับ Airbag 7 ใบ ผมชอบมากๆครับ ความปลอดภัยมาเต็มเลยเนี่ยครับเดินทางกับครอบครัวเป็นรถ 1 คันนะครับที่ไปได้ทั้งครอบครัวเดินทางใกล้เดินทางไกล หายห่วงนะครับที่สำคัญอะไหล่นะครับหาง่ายไม่จุกจิกด้วยนะฮะหาง่ายไม่จุกจิก และเครื่องยนต์อึดถึกทน ใครอยากได้รถที่ทนไม้ทนมือนี่เลยฮะ Corolla Altis นะครับเป็นรถที่ตอบโจทย์มากๆนะครับไปกันต่อเลยครับคันถัดมานะครับคันนี้ได้เป็น Corolla Altis นะครับ 1.6G นะครับปี 2019 เช่นกัน มาเป็นฝาแฝดเลยนะครับนี่ฮะมาเป็นฝาแฝดเลย คู่นี้สวยลงตัวมากๆ เลขไมล์ใกล้เคียงกันนะครับ คันนี้เลขไมล์130,000เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งก็ประมาณ 60 กว่าโล 60 ปลายๆเนี่ยครับสวยๆ คุ้มๆ แบบนี้เลยนะครับ ราคาเท่ากันครับ 439,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคาประหยัดกว่าป้ายแดงไปเกิน 50%เลย ใครจะซื้อรถนะครับ ต้องซื้อรถช่วงนี้นะครับ ได้ราคาถูกราคาพิเศษด้วย ปี 19 อย่างที่เรียนนะครับ ได้เป็นกระจก acoustic glass มาแน่นอนนะครับ อุปกรณ์ส่วนควบเหมือนกันหมด เหมือนกันหมดเลยนะครับ ใครชอบ เลขไมล์นะครับ เลขไมล์ใกล้เคียงกัน ใครชอบทะเบียนไหน เดี๋ยวเราไปดูทะเบียนกันเนี่ยฮะ สวยคุ้มๆนะครับ ภายในสวยคุมโทนสีเบจแบบนี้ เนี่ยฮะอุปกรณ์นะครับ ส่วนควบความปลอดภัย Airbag 7 ใบมาครบๆเหมือนเดิมนะครับเนี่ยฮะหน้าไม่มีโดนท้ายไม่มีชนนะครับ ท้ายเดิมๆสวยๆนะครับ เป็นกลอนไฟฟ้า เปิดออกมาเนี่ยฮะสะอาดสะอาดสวยๆ สะอาดสวยๆกริบๆแบบนี้เลยนะครับยางอะไหล่นะครับ อยู่ครบๆทุกคัน เนี่ยฮะ เนี่ยฮะโอ้โหสวยๆคุ้มๆเลยนะครับ แบบนี้ นี่แหละฮะลูกค้าหลายท่านอยู่ต่างจังหวัดมั่นใจได้เลยนะครับ ดูคลิปนี้จบนะครับหรืออยากดูตรงไหนเพิ่มเติมนะครับ ผมยินดีนะครับ ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอเจาะลึกให้พิเศษเลยเนี่ยนะฮะสวยๆคุ้มๆนะครับรถหน่วยงานประวัติศูนย์เอาไปใช้กันครับ คันนี้ทะเบียน 4129 นะครับคันนี้ 4129 เลขไมล์130,000คันนี้ทะเบียน 2146 นี่แหละครับใครฉุกโฉลกนะครับโฉลกเลขไหนไปเลขนั้นเลยนะครับ ราคาเท่ากันนะครับ 439,000 บาททั้ง 2 คันนะครับ เอาไปใช้กัน ถัดมานะครับคันนี้นะฮะราคาเท่ากันอีกแล้วนะครับคันนี้ไมล์130,000เหมือนกันนะครับ3แฝด3สหายเลย ทะเบียน 6201 นี่นะครับคันนี้ 439,000 เช่นเดียวกัน เนี่ยครับรถสวยรถเดิมนะครับคันนี้เลขไมล์130,000เท่านั้นเองเฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งก็ประมาณ 60 โล อุปกรณ์ส่วนควบนะครับมาตรฐานครบคันเช่นเดิมนะครับเนี่ยฮะอัลติสนะครับด้านข้างนะครับข้อสังเกตนะครับรถหน่วยงานนะครับรถหน่วยงานข้อดีคือตรงนี้ฮะ เนี่ยฮะจะมีแท็กของศูนย์โตโยต้าชัดเจนนะครับแท็กของศูนย์โตโยต้าอยู่ชัดเจนเลย กิโลต่อไปนะครับ140,000ตอนนี้เลขไมล์130,000นะครับก็วิ่งประมาณเกือบเกือบหมื่นโล วิ่งได้อีกเกือบเกือบหมื่นโลนะครับเนี่ยฮะเช็คระยะมาแล้วเรียบร้อยจากศูนย์โตโยต้า นี่แหละครับที่สุดของความคุ้มค่าเลย ตรวจเช็คประวัติได้นะครับคันนี้ตรวจเช็คประวัติได้รถของเพชรยนต์ทุกคันนะครับเนี่ยฮะเอาเลขแชสซีเลขทะเบียนไปตรวจเช็คได้เลยนะครับเช็คประวัติศูนย์เป๊ะทุกคันนะครับเราเอาแต่รถหน่วยงานเข้ามาขายนะครับจะไม่มีเป็นรถที่เป็นวิ่งแท็กซี่กลับใจต่างๆ เอามาขายไม่มีนะฮะเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์แท้ๆเท่านั้นนะครับถัดมานะครับไฮไลท์อีกคันหนึ่งคันนี้น่าสนใจมากนะครับนี่ฮะจะแตกต่างจากคันอื่นนะครับคือคันนี้เลยครับนี่ฮะได้เป็น 1.8 นะครับคันนี้ได้เป็น 1.8e นะครับโอ้โหที่สุดของความคุ้มค่าเลยครับคันนี้ได้ปี 2019 ด้วยนะครับเลขไมล์170,000นะครับราคา 449,000 บาทเท่านั้นนะครับไมล์เยอะนิดนึงแต่ว่าได้เป็น 1.8 นะครับออปชั่นต่างๆ มาเต็มนะครับได้เป็นไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาให้เรียบร้อยเลยนะครับคุ้มค่ามากๆนะครับได้เป็น 1.8 S นะครับคันนี้ได้เป็น 1.8 S เลย ราคา 449,000 บาทเท่านั้นนะครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,800 ประมาณนี้นะครับเนี่ยฮะใครหาอยู่นะครับคุ้มค่ามากๆนะครับคันนี้เลขไมล์170,000เท่านั้นเองนะครับเฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งก็ประมาณ 70 โลนะครับประมาณ 70 โลนะครับข้อแตกต่างนะครับเนี่ยฮะ 1.8S ด้านในนะครับจะเป็นโทนสีดำคุมโทนสีดำให้เรียบร้อยนะครับได้เป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้ 8 ทิศทางมีมาให้นะครับ push start ต่างๆ ได้ครบครบครบคันเลยนะครับที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับ คือได้เป็น paddle shift มาให้ นะครับ ปรับเกียร์แบบ paddle shift มาให้นะครับแล้วก็ได้เป็นหน้าจอนะครับ touch screen หน้าจอ touch screen เชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay Android Auto พร้อมเลยนะครับได้เป็นแอร์นะครับแบบดิจิตอลนะครับแอร์แบบดิจิตอลปรับได้ 7 ระดับ เกียร์ Super CVT เหมือนเดิมนะครับ Traction Control มีมาให้ นี่เลยครับ คันนี้นะครับ ที่สุดของความคุ้มเลย ใครอยากได้นะครับ 449,000 บาท อุปกรณ์ส่วนควบครบคัน 1.8S คันนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ โอ้โห ที่สุดของความคุ้มค่าเลยครับล้อแม็กลายใหม่ด้วยนะครับล้อแม็กลายใหม่ขอบ 17 สวยๆเนี่ยนะฮะหน้าเงาซอกดำโอ้โห สวยงามลงตัวมากๆนะครับเนี่ยฮะ 1.8S นะครับสวยงาม กลอนไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับเนี่ยฮะอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆนะครับอยู่ครบๆนะครับเปิดออกมาตรงนี้เนี่ยฮะยางอะไหล่ยังเป็นล้อแม็กเลย นะครับยางอะไหล่ยังเป็นล้อเดิมเนี่ยฮะเป็นล้อสไตล์สปอร์ตเลยนะครับโอ้โห คุ้มมากครับคุ้มมากใครชอบ 1.8 นะครับอยากได้อารมณ์สปอร์ตนะฮะเบาะหนังมาคันนี้เลยครับใครอยากได้ราคาประหยัดนะครับเครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันหน่อยไป 3 คันนะครับไป 3 คันนู้นนะฮะ 1.6G นะครับได้ปี 19 ทั้ง 3 คันนะครับ 439,000 บาททั้ง 3 คัน คันนี้ได้เป็น 1.8S นะครับ 1.8S ปี 19 นะครับ 449,000 บาทนะครับออปชั่นต่างกันนะครับหน้าตาคล้ายกันแต่ออปชั่นต่างกันนี่แหละครับใครอยากได้แบบไหนนะครับโทรคอมเมนต์มาเลยครับโทรมาเลยครับ064 696 6335 นะครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยนะครับต่างจังหวัดออกรถได้นะครับสบายใจได้นะครับซื้อรถกับวินอัลติสคุณจะได้แต่รถสวยสภาพเดิมสภาพเกรด A ไปใช้แน่นอนนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสำหรับ Altis นะครับคันต่อไปน่าใช้แค่ไหนนะครับฝากติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้วิน Altis ไปแล้วครับ สวัสดีครับ